ฉันรู้ฉันรักคุณฉันรู้เธอนี่แหละคือเทพธิดาของฉัน ฉันรู้เธอเหมาะสมกับฟู่หนานเฉิงที่สุดเลย ผู้นำตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในเมืองหยุนก็ไม่สามารถหนีจากเสน่ห์ของเขียนรู้ได้ อืมรอจนกว่าฟู่หนานเฉิงจะกลับมาแล้วค่อยถามเขาดีกว่า ซูจาง ซูซือวันนี้กลับไปกินข้าวเย็นฉันมีเรื่องสำคัญจะประกาศ ซูจางจะทำอะไรเนี่ย ผู้สุภาพขนาดนี้ต้องมีอะไรสักอย่างแน่ ยังไงก็กลับมาบ้านเร็วๆล่ะ มันจะดีสำหรับเธอนะ แล้วฉันจะลองคิดดูล่ะ ห้องนั่งเล่นของครอบครัวซู ซูซือ มานั่งสิจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่ารีบบอกฉันมาเถอะ ถูกต้องแล้ว เมื่อสองปีที่แล้วนะ ผู้นานเฉิงแต่งงานกับคนผิดแต่งงานกับทูเสวียที่จริงแล้วนะ ผู้นานเฉิงนะต้องแต่งงานกับเชียนโรเชียนโรก็คู่มั่นที่แท้จริงของเขา ผู้นานเฉิงจะแต่งงานกับเชียนโรเหรอ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะทำไมฉันต้องมาที่นี่ ตอนนี้ฉันไม่รู้ว่าเธอไปสนิทกับครอบครัวฟู่ได้ยังไงแต่ตอนนี้พี่สาวของเธอ และฟู่นานเฉิงก็มั่นกันแล้ว เธอควรหลีกทาง ให้กับเชียนโรซะนะ แบบนี้แล้วกันนะพ่อแม่จะจัดหาหนุ่มดีๆให้ลูกคนหนึ่ง ที่เขาไม่รังเกียจหน้าตาของลูก ลูกรู้สึกไงกับเรื่องนี้บ้างล่ะ <laughs> นี่เป็นเพราะฉัน ขวางทางสู้เวียนรู้เหรอ ไม่ต้องห่วงเรื่องของฉันแล้วฉันมีแฟนแล้ว ซูซือแฟนหนุ่มของเธอเป็นใครเหรอแนะนำมารู้จักบ้างสิ ฟู่นานเฉิงมาด้วยกันกับชูเซียนโร เอาเถอะไม่เกี่ยวกับฉันหรอก ซูซือเธอไม่ได้บอกเลยนะว่าแฟนของเธอน่ะเป็นใครกันแน่ อยากรู้เหรอไปหาคำตอบเอาเองสิฉันจะไปแล้ว ไม่ต้องสนใจเธอหรอกคุณฟู่มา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 รีบมานั่งสิ รูปถ่ายเป็นพวกคุณที่ปล่อยออกไปเหรอ ที่ผมยอมเจอคุณ ก็เพราะคุณยกเรื่องของขวัญไม่แค่นั้น ไม่ได้หมายความว่าฉันจะมอบให้คุณ วางแผนและหัวหมอกับฉัน พวกคุณหยุดทำเรื่องวุ่นวายซะ เออคุณฟู่เออฉัน หวังว่าจะไม่มีครั้งต่อไปนะ ฟู่หนานจึงรู้ได้ยังไงเนี่ย ถ้าเขารู้ว่าฉันไม่ใช่คิงล่ะ ฉันต้องตายแน่ๆ ห้องนอนของ ซูซือ โถเอ้ย ฉันไม่สามารถทนมันได้อีกต่อไปแล้ว เฮ้ย คุณปู่กับคุณยาย ก็ไม่บอกว่าที่อยู่อยู่ที่ไหนกันแน่ ตอนค่ำ ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเหรอเนี่ย ซูซูนี่ใจดำขนาดนี้เลยเหรอ แต่ว่า กลิ่นหอมจัง อืม ผมทำให้คุณตื่นเลย อืม งั้นเธอก็นอนอีกสักพักนะ คุณกับผู้เซียนโร เป็นยังไงกันแน่ อะไรเนี่ย ให้คุณหึงเหรอ เปล่านี่ ไม่อะไม่ได้หึงอะไรเลย ไม่เลยซูซือ ว่าแต่ถ้าพูดถึงแฟนหนุ่มใครกัน เป็นฉันใช่ไหม นอกจากฉันแล้วจะมีใครได้อีกแล้ว เอ๊ะ ทำไมวันนี้ดูแปลกๆจัง ฟู่หนานเฉิงตอนนี้ยังเป็นฟู่หนานเฉิงตัวจริงหรือเปล่าเนี่ย สบายใจได้เลย ฉันไม่ได้หมายถึงคุณฟู่หรอกนะ ที่จริงแล้วความสัมพันธ์ของเรามันแค่หกเดือนเอง ฉันจะไม่พูดอะไรออกไปให้คุณลำบากใจหรอก เธอ เธอรู้ดีอยู่แล้วนี่ แน่นอน เขาตอนนี้ไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับฉันอีกแล้ว ยังไงก็ตาม ฉันต้องตามหาที่อยู่ให้เจอ ก่อนจะจบเรื่องราวในช่วงครึ่งปีนี้ไปได้ ฮัลโหล สูสือ ที่รัก เราจะเรื่องลำบากแล้วสินะ พรุ่งนี้มาหาแม่มาพักผ่อนที่บ้านนะ แม่จะแก้แค้นให้เอง เออ ออกไป ออกไปหาแม่ตอนไหน ตอนนี้ ไปไหนกัน ออกไปสูดอากาศเหรอ หรือไปเดินเล่นดีล่ะ เอ๊ะ นี่มันอะไรเนี่ย สวัสดีทุกคน แอดมีระบบสมาชิกแล้วนะ อย่าลืมไปสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามช่องแอดมาตลอดเลย ขอบคุณจริงๆครับ